สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำคมขำขัน กับผมธีรยุทธ์ วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดๆ ที่ไม่ว่าใครก็ต้องใช้ได้แน่นอน หัวข้อของวันนี้คือ สิบ ทักษะทางความคิดที่ช่วยจัดการชีวิตให้ราบรื่น คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันเหนื่อยง่ายไปหน่อย เจองานก็หนัก เจอคนก็เหนื่อย เจอปัญหาก็ท้อ แต่นี่แหละคือสาเหตุที่เราต้องมาเรียนรู้ทักษะทางความคิด เพราะเมื่อความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน ไปครับ ไปเริ่มกันเลย หนึ่ง. ทักษะการแยกสิ่งควบคุมได้ไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าอะไรอยู่ในมือเราอะไรไม่ใช่ เราจะไม่เสียพลังไปกับเรื่องไร้ประโยชน์ โฟกัสแค่สิ่งที่ควบคุมได้ แล้วเราจะไม่จมกับความเครียด สอง. ทักษะการตั้งคำถามกับตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมชีวิตมันแย่ ลองถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้ คำถามดีๆ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ และเปลี่ยนพลังชีวิต สาม. ทักษะการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ทุกปัญหาคือการฝึกวิชา ทุกวิกฤตคือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ คนที่เห็นโอกาสในปัญหาคือคนที่สร้างอนาคตได้ สี่. ทักษะการวางระบบชีวิต ชีวิตไม่ต้องยุ่งถ้าเรามีระบบ เช่น นอนเวลาเดิม ทำงานเวลาเดิม ชีวิตที่มีโครงสร้างจะลดความสับสนและเพิ่มสมาธิ ห้า. ทักษะการจัดการอารมณ์ รู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกพาเราออกนอกเส้นทาง หายใจลึกๆ ก่อนตอบโต้ เพลิดชีวิตราบรื่นขึ้นอีกระดับ หก. ทักษะการเลือกคนให้ถูก อยู่กับคนที่ดึงพลังชีวิต ไม่ใช่คนที่ดูดพลังออกไป ความสัมพันธ์ที่ดีเท่ากับสภาพจิตใจที่ดี เท่ากับชีวิตที่ดี เจ็ด. ทักษะการชื่นชมสิ่งเล็กๆ ความสุขไม่ได้มาจากเรื่องใหญ่เสมอไป แค่กาแฟหอมๆยามเช้าก็พอแล้ว ฝึกใจให้รู้จักขอบคุณ เท่ากับฝึกใจให้แข็งแรง แปด. ทักษะการตั้งเป้าหมายเล็กก่อน อย่าฝันใหญ่จนทำไม่ไหว เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยไปสู่เป้าหมายใหญ่ ทำสำเร็จเล็กๆ ทุกวัน พลังใจจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เก้า. ทักษะการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ พักไม่ใช่หยุด แต่พักเพื่อชาร์จพลัง เช่น เดินเล่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง พลังชีวิตไม่ได้มาจากการลุยอย่างเดียว แต่มาจากการฟื้นตัวด้วย สิบ. ทักษะการลงมือทำทันที อย่ารอแรงบันดาลใจ แต่ให้เริ่มจากการลงมือแล้วแรงบันดาลใจจะมาเอง ทำเลย แม้จะไม่สมบูรณ์ แต่ดีกว่ารอแล้วไม่เริ่ม สรุปครับ สิบ ทักษะนี้ไม่ต้องเรียนแพง ไม่ต้องใช้เทคนิคยากๆ แต่ใช้หัวใจ ใช้สติ และใช้วินัย เริ่มฝึกวันนี้ชีวิตราบรื่นขึ้นทันที ไม่ต้องรอ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องคำคมขำขัน แล้วผมจะมีเรื่องดีๆ มาเติมพลังให้คุณทุกสัปดาห์ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ